สบายดี สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของน้องตุ๊กตานะคะ วันนี้นะคะน้องเตงก็จะมาอ่านเม้นต์ของคนไทยแล้วก็คนลาวนะคะ ที่ได้เม้นต์มาในทาง TikTok ในช่องของหนูนะคะ ตั้งแต่หนูเริ่มทำคลิปเกี่ยวกับการมาเรียนที่ไทย แล้วก็การใช้ชีวิตในเมืองไทย แล้วก็การใช้ชีวิตที่ลาวด้วยนะคะ วันนี้จะเริ่มจากทุกๆเม้นต์เลยนะคะ ที่มีการเม้นต์มาแต่อาจจะเป็นเม้นต์ที่ค่อนข้างที่น่าจะควรตอบก็เลยเอาออกมาตอบนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเม้นต์ของคนไทยและคนลาวจะเม้นไว้ว่าอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังและไปรับชมกันเลยนะคะ เดี๋ยวมาอ่านเม้นต์แรกกันนะคะ เม้นต์นี้ได้เม้นต์มาบอกว่า ไม่ไปเรียนที่จีนหรือเวียดนามล่ะเห็นชาวลาวชื่นชอบกัน ก็ตอบเลยนะคะ ว่าน้องเตงได้ตัดสินใจมาเรียนที่ไทย เพราะว่ามีความชอบแล้วก็มีความรักในประเทศไทยมากพอสมควรค่ะ
ส่วนเมนนี้นะ
เป็นเม้นต์ของคนลาวนะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านกันนะคะ ไทยลาวคือพี่น้องทางสายเลือดถูกคิดถึกแล้ว เมืองสยามสอนให้ฮักแพงแบ่งปันความดี
เป็นเมนที่
เป็นมิตรที่ดีแล้วก็ดีต่อระหว่างประเทศด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะเพื่อนก็ยังได้บอกอีกว่า
ในคนลาวผู้นี้เพื่อน
ค่อยก็เคยไปส่วนหลายคนไทยแม่นมารยาทดีวางตัวดีแล้วก็ไทยลาวคือพี่น้องกันนะคะ
บอกได้เลย
ว่าเมนนี้เป็นเมนที่ดีมากๆเลยนะคะสำหรับตัวหนูแล้วนะคะ เพราะว่าตั้งแต่เรียนที่ไทยมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่าคนลาวนะคะ ก็จะมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันไปนะคะ แต่ส่วนมากก็บวกทั้งบวกก็เป็นเมนที่ดีมากๆเลยค่ะ เป็นเมนที่ให้กำลังใจแล้วก็ไม่สร้างให้ความเกลียดชังกันด้วย อ่านเมนของคนไทยต่อกันค่ะ คนไทยคนนี้นะคะได้บอกไว้ว่า คนไทยภาคอีสานก็พูดภาษาเดียวกันกับสปปลาวนะครับอ่าแล้วก็เลือกคบคนที่ดีนิสัยดีคนไทยนิสัยไม่ดีก็ดูถูกคนก็มีเหมือนกันนะคะ เมนนี้นะคะก็พูดถูกเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าคนเรานะคะก็เราสามารถเลือกคบได้ว่าเราจะคบคนดีหรือไม่ดี แล้วก็คนดีไม่ดีมีอยู่ทุกที่นะคะ ทุกคนแล้วแต่คนจะเจอแล้วแต่คนจะพบ นั่นเป็นเรื่องส่วนตัวของเราเองนะคะนี้กันนะคะ
มาอ่านต่อเมน
คนไทยถ้าไม่เริ่มเรื่องกับเขาก่อนเขาก็จะเป็นมิตรกับทุกๆ คนค่ะ แต่ถ้าหมายถึงว่าถ้าหากว่าเราไม่ไปหาเรื่องใครก่อนมันก็ไม่มีเรื่องและไม่มีปัญหาแน่นอน อันนี้ก็เชื่อว่าสำหรับทุกคนก็น่าจะเป็นแบบเดียวกันนี้นะคะ
ส่วนเมนนี้
เป็นเมนที่ให้กำลังใจมากๆเลยนะคะ เพื่ออนาคตของตัวหนูเองนะลูกเปิดเทอมค่อยกลับบ้านเยี่ยมพ่อแม่นะคะ ก็บอกเลยนะคะว่าตั้งแต่มาเรียนที่ไทยก็มีความคิดถึงมากๆเลยนะคะ เพราะว่าตั้งแต่มาเรียนที่ไทย แต่ก่อนก็คิดว่าโดดเดี่ยวมากๆ แต่ว่าพอเรามาเจอหลายๆเมนที่ให้กำลังใจมันก็ดูเหมือนว่าเราก็ไม่ได้อยู่คนเดียวบนโลกนี้นะคะ ทุกคน แต่ถ้ามีเวลาก็จะกลับไปเยี่ยมบ้านไปหาพ่อหาแม่แน่นอนนะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านเมนต์ของพี่คนนี้กันนะคะ ที่เป็นคนไทยได้เล่ามาให้ฟังนะคะว่า ผมก็คนทำงานไกลบ้านทำครั้งละสี่เดือนถึงได้กลับ กลับแถมอยู่กลางทะเล แต่มีความสุขทุกครั้งที่โทรไปบอกแม่ว่าเงินเดือนเข้าแล้วนะแม่ ไปกดมาใช้ได้เลยนะแม่ เป็นเหตุการณ์ที่เป็นเรื่องเล่าที่พี่เล่าที่พี่เขาได้เล่าให้หนูฟังบอกได้เลยว่า มันเป็นอะไรที่ทำให้หนูตื้นตันใจ ซึ่งบอกเลยนะทุกคนว่าก่อนที่จะแคปเมนเนี้ยมาลงให้ทุกคนดูทำเอาน้ำตาน้องเตงแทบจะไหลไปได้เลยนะคะ เพราะว่าเป็นเมนที่อ่านแล้วก็มีความสุขไปมาก ๆด้วย แล้วหนูเองก็มีความ คิดว่าเออหนูมาเรียนเนาะหนูก็ต้องทำให้ได้ แล้วหนูก็มีความสุขมากๆเวลาที่หนูได้โทรหาแม่หนูที่อยู่ทางฝั่งลาวค่ะไม่พอนะคะ
ยัง
ทุกคนคนไทยยังให้กำลังใจอีกว่าตั้งใจเรียนให้จบออกไปทำตามความฝันของตัวเองนะครับเมืองไทยยินดีต้อนรับครับสู้ๆครับขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับเมนนี้นะคะก็คนไทยเองน่ารักแล้วก็ใจดีกับหนูมากๆเลยนะคะคนลาวเองก็ให้กำลังใจมากๆนะคะทุกคนไม่เคยติร้ายว่าอะไรให้เลยแต่ว่าก็ดีมากๆที่รักและเอ็นดูนะคะที่เจอเมนดีๆถือว่าเป็นแรงผลักดันให้น้องตุ๊กมากๆเลยค่ะคนนี้ได้บอกว่าสู้ๆนะคะเพื่ออนาคตที่ดีต้องแลกมาด้วยอะไรหลายๆอย่างใช่ค่ะถูกต้องค่ะว่ากว่าที่เราจะได้อะไรกว่าจะได้อะไรมามันต้องแลกมากับหลายๆอย่างแลกกับความเหนื่อยความพลัดพรากจากพ่อแม่กว่าจะได้มาเมนนี้นะคะเป็นเมนของคนไทยที่เมนมาแบบยาวๆเลยนะคะบอกว่าเมนแรกนะคะบอกว่าไม่มีใครอยากจากอ้อมกอดที่อบอุ่นไปไกลแต่ด้วยภาระและหน้าที่นะคะที่สำคัญนะคะก็ต้องจากอะเนาะแล้วก็คุณพี่เขาได้บอกต่ออีกว่ายินดีไทยยินดีต้อนรับนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับประเทศไทยนะคะแล้วเมนที่สองก็บอกว่าไม่ต้องร้องไห้ครับออกจากบ้านมาเรียนเพื่อสร้างอนาคตของตัวเราเองและเผื่อวันหนึ่งนะคะเราจะแบ่งเบาภาระพ่อแม่ไม่กี่ปีไม่นานนะคะอยู่ที่ศักยภาพก็ชินนะคะทุกเอ้ยสักระยะก็ชินนะคะคิดถึงก็โทรหานะคะเอาไว้คุยกับพ่อแม่นะน้องอะไรประมาณนี้นะคะก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับเม้นต์ดีๆแล้วก็กำลังใจดีๆจากทุกๆคนนะคะเส้นทางและโอกาสเปิดแล้วตั้งใจเรียนนะครับอนาคตหนูอยู่ที่ตัวละทำให้สำเร็จเพื่อพ่อแม่เพื่ออนาคตที่ดีนั่นแหละค่ะก็ขอบคุณมากๆนะคะหนูเองก็พยายามทำเต็มที่อยู่นะทุกวันนี้นะคะทุกคนถ้าคิดถึงพ่อแม่ก็โทรกลับโทรโทรไปหาเวลาเห็นรอยยิ้มของพ่อกับแม่ก็มีความสุขมากๆเลยค่ะทุกคนถ้าวันไหนไม่มีเรียนหรือว่าถ้าวันไหนหยุดเรียนพักพักเรียนอย่างเงี้ยหนูเองก็จะกลับบ้านไปกอดพ่อกอดแม่แน่นอนค่ะเรื่องนี้แล้วตัวเองก็เชื่อนะคะว่าหลายๆคนก็น่าจะเคยผ่านนะจุดๆที่ว่าเราต้องห่างไกลจากพ่อแม่มาแน่นอนนะคะส่วนมากคนที่ติดตามใน
และการที่ พี่คนไทย ส่วนมา
TikTok และ YouTube ส่วนมากนะคะก็จะเป็นคนไทยนะคะแล้วก็พี่คนนี้นะคะก็ได้เม้นต์มาบอกอีกว่าอย่าลืมคนที่บ้านนะถ้าชีวิตดีแล้วบอกตรงๆเลยนะคะว่ากว่าที่หนูจะมีทุกๆวันนี้ได้นะคะหนูได้กำลังใจจากคนทางบ้านมาเต็มๆทั้งนั้นเลยค่ะทุกคนรวมถึงพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะคะหนูได้กำลังใจจากพ่อจากแม่พ่อกับแม่เป็นคนที่รู้ใจหนูมากๆนะคะเป็นคนที่ให้โอกาสหนูแล้วเมืองไทยก็เป็นประเทศที่ให้โอกาสหนูที่ทำให้หนูได้มาเรียนที่เมืองไทยคนไทยบอกตรงๆว่าใจดีกับหนูมากๆถึงแม้ว่าจะเจอคนไม่ดีแต่หนูไม่เคยคิดเลยหนูมองโลกว่าเออคนไทยให้โอกาสหนูมาถึงณจุดๆนี้มันเป็นบุญคุณที่แบบดีเป็นบุญคุณที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยค่ะแล้วก็ขอบคุณนะคะคนไทยก็ขอบคุณหนูอีกว่าขอบคุณนะที่รักประเทศไทยนะคะก็หนูอยากจะตอบนะคะว่าหนูเองก็ขอบคุณมากๆเช่นเดียวกันนะคะที่ ขอบคุณหนูหนูเองก็รักประเทศไทยเช่นเดียวกันค่ะเพราะว่า หนูเองนะคะไม่รู้ว่าอนาคตข้างหน้าจะเป็นยังไงแต่ว่าในณปัจจุบันนี้หนูกำลังศึกษาเรียนต่อที่ประเทศไทยน่าถือได้ว่าการที่หนูได้เข้ามาเรียนต่อที่ประเทศไทยมันเป็นความฝันและเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่สำหรับอนาคตของหนูมากๆเลยค่ะเพราะว่ายังมีหลายๆคนที่อยากจะมาเรียนต่อที่ไทยแต่เขายังไม่มีโอกาสในณเนี้ยตอนเนี้ยหนูได้มีโอกาสมาเรียนต่อที่ไทยไม่ได้แปลว่าจะมาขายชาติลืมประเทศตัวเองอันนี้ไม่เคยเลยนะคะถ้าใครที่ติดตามคลิปหนูทุกคนน่าจะรู้ดีว่าหนูไม่เคยดูถูกประเทศตัวเองเลยและหนูไม่เคยว่าอะไรให้คนประเทศในตัวเองเลยหนูให้คำแนะนำให้สถานที่ท่องเที่ยวและให้แนะแนวทุกคนเวลาที่ทุกคนจะไปเที่ยวไทยเสมอเลยนะคะถ้าใครที่รู้จักหนูจริงๆนะคะจะรู้ว่าหนูเป็นคนยังไงและให้ความคิดให้ข้อคิดในยังไงเกี่ยวกับประเทศลาวไม่มีคำว่าดูถูกไม่มีคำว่าขายชาติไม่มีคำว่าอะไรทั้งนั้นเพราะการฝึกภาษามันไม่ได้แปลว่าจะขายชาติมันคืออ่าความสามารถของตัวหนูเองที่หนูสามารถพูดภาษาไทยได้และหนูก็อยากสื่อออกมาให้ทุกคนรู้ว่านี่แหละคือสิ่งที่หนูอยากจะเรียนรู้นั่นก็คือเรื่องของภาษาเป็นสิ่งสำคัญที่หนูต้องการเพื่ออนาคตที่ดีของหนูนะคะฉะนั้นการที่หนูจะตัดสินใครหนูจะไม่เคยเหมารวมค่ะเพราะว่าคนเราไม่ได้เหมือนกันทุกๆคนมาต่อกันที่เมนของพี่คนนี้กันค่ะชวนเพื่อนๆสาวลาวมาเที่ยวเมืองไทยหลายๆกทมหรือกรุงเทพมหานครบางแสนพัทยาอุดรขอนแก่นที่มีที่เที่ยวเยอะๆนะคะสะอาดปลอดภัยนะคะทุกคนราคามาตรฐานตามป้ายราคาไม่มีบวกเพิ่มของกินของใช้ราคาถูก เที่ยวเมืองไทยเมืองไทยน่าเที่ยวโอเคอ่านกลับซะงั้นขอบคุณสำหรับคำแนะนำเลยมากๆเลยนะคะซึ่งหลายๆคนก็ยังมีมันมีเม้นหนึ่งอยู่แต่ว่าหนูเองจะเอาไว้ต่อ อี พี หน้ากลัว อี พี นี้จะยาวนะคะก็คือเม้นนั้นได้ถามมาว่าน้องตุ๊กตามาที่ไทยเขาโกงเขามีคนไทยเคยโกงราคาเวลาที่ไปซื้อของไหมอันนี้เป็นคำถามที่แบบ จากที่คอมเมนต์หนึ่งแล้วคนไปกดใจเพื่อที่จะให้น้องเตงมาตอบคำถามเนี้ยเยอะมากๆเดี๋ยวน้องเตงไปหาเมนต์นั้นแล้วน้องเตงจะมาตอบให้ทุกคนดูนะคะว่าตอบให้ทุกคนฟังว่าน้องเตงเคยถูกโกงราคาไหมเวลาซื้อของในเมืองไทยเดี๋ยว อี พี หน้าเราจะมาพูดคุยกันนะคะเรื่องของการเดินทางเคยถูกโกงไหมคือ ทุกคนจะเข้าใจเพราะหนูจะพูดตามความจริงในสิ่งที่ได้เกิดขึ้นและสิ่งที่ได้พบเจอมานะคะแต่สำหรับเม้นนี้นะคะเป็นเม้นที่ ขอบคุณมากๆที่ยินดีต้อนรับสาวลาวคนลาวที่จะมาเที่ยวที่ไทยนะคะก็ขอบคุณมากๆนะคะที่เป็นมิตรที่ดีต่อกันนะคะถือว่าเป็นเมืองพี่เมืองน้องนะคะขอบคุณที่ ไม่คิดลบนะคะเพราะว่าคนที่คิดลบก็จะคิดลบเรื่อยๆแต่ถ้าคนเราคิดบวกมันก็ดีเหมือนกันมันจะได้มีไม่มีผลกระทบต่อสังคมนะคะนี่นะคะก็เป็นคลิปของคนลาวแล้วก็คนไทยที่ได้เมนมานะคะจริงๆแล้วมีเยอะมากกว่านี้ถ้าใครอยากรู้มากกว่านี้นะคะฝากไป
และ
ติดตามที่ TikTok ของหนูด้วยนะคะ ซึ่ง TikTok นะคะก็มีชื่อว่าตุ๊กตาสาวลาวเรียนไทยนะคะ ทุกคนสามารถพิมพ์เข้าไปเหมือนใน YouTube ได้เลยนะคะ แล้วก็ฝากทุกคนถ้าใครอยากรู้เม้นเยอะๆว่าเม้นยังไงบ้าง ให้ทุกคนไปดูที่เม้นใน TikTok ได้เลยนะคะ อันนี้แค่บางส่วนที่หนูเอามาเล่าให้ทุกคนฟังเฉยๆนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปนี้นะคะ จะเป็นคลิปที่เคยลงไปใน TikTok แต่ว่าอาจจะยังมีหลาย ๆ คนที่ยังไม่ดูนุกเตงจะนำมาลงให้ทุกคนดูอีกรอบนะคะ ว่าอ่าการพูดภาษาลาวนะคะ มีหลาย ๆ คนเข้าใจไหมกลัวแบบอยากจะถามทุกคนว่าถ้าน้องเตงพูดภาษาลาวจะทุกคนจะเข้าใจไหมเดี๋ยวอ่าฝากทุกคนดู อี พี เอ้ยดูคลิปต่อไปเลยจากณจุดนี้นะคะ ก็เม้นวันนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยว อี พี หน้ามาเล่ากันต่อนะคะ ว่าเม้นมีเม้นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็มาเล่ากันต่อเกี่ยวกับราคาสินค้า หรือว่าการใช้ชีวิตในเมืองไทย เคยถูกโกงเรื่องราคาไหม เดี๋ยว อี พี หน้ามาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะต่อไปนี้นะคะน้องเตียงจะนำคลิปใน TikTok คลิปสั้นนะคะ เป็นภาคภาษาลาวนะคะ มานำให้ทุกคนดูลงใน YouTube นะคะ แต่ยังไงก็อย่าลืมไปดูคลิปเต็มใน TikTok ด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่ขี้เกียจไปก็ดูใน YouTube นี่แหละค่ะ
เด็กลาวเฮียนไทยมื้อนี้สิมาใส่ชุดนักศึกษาไทยและใส่ชุดนักเรียนลาวให้ทุกๆคนได้เบิ่งว่ามีความแตกต่างกันหม้องใดแด่สบายดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของน้องตุ๊กตาเด้อคลิปเต็มจะอยู่ใน YouTube เด้อเจ้ามื้อนี้ก็สิพาทุกคนมาเบิ่งการใส่ชุดนักศึกษาไทยกับใส่ชุดนักเรียนลาวว่าเป็นแนวใดอันนี้กำลังที่ใส่อยู่นี่ก็จะเป็นชุดนักศึกษาไทยเนาะน้องตุ๊กเองก็จะใส่เป็นกระโปรงแบบนี้เลยแล้วก็ใส่เป็นเสื้อนักศึกษาจริงแล้วก็จะมีเข็มขัดตรงคอหน้าเอิกเนาะแล้วก็มีใส่แอวนำแต่ว่าเข็มขัดทำบ่ได้เอามาเด้ออยู่ไทยพุ่นแหละเอามาซ้ำนี่ก็สิใส่ซ้ำนี่เด้อทุกคนเด้อบอกเลยว่าชุดเพิ่นน่าฮักแฮงที่น้องไปเรียนอยู่ไทยน้องก็จะใส่ประมาณนี้เลยเนาะเป็นปริญญาตรีชั้นปีที่หนึ่งชุดนักศึกษาหรือว่าชุดนักเรียนของแต่ละประเทศก็มีความงามและความน่าฮักแตกต่างกันไปต่อมาก็จะเป็นชุดนักเรียนลาวเด้อทุกคนเด้ออันนี้ก็จะเป็นชุดนักเรียนลาวเพิ่นก็จะใส่เป็นผ้าถุงแบบนี้เลยส่วนเสื้อนักเรียนน้องตุ๊กเองหาบ่เห็นเด้อทุกคนเด้อก็คือแบบแท้จริงแล้วเนาะตามความเป็นจริงอะนะเสื้อสีขาวของนักเรียนลาวเขาจะใส่เป็นโหมดแบบใดก็ได้ตามที่น้องเคยเรียนมาเป็นจริงแล้วก็ต้องมีป้ายเสื้ออยู่นำทุกคนแต่ว่ามื้อนี้ก็คือบ่ได้เอาป้ายเสื้อมาเพราะว่าเราเรียนจบแล้วก็คือป้ายเสื้อหาบ่เห็นแล้วมีเท่าไหร่ก็ใส่ให้เบิ่งแต่ความเป็นจริงแล้วความแตกต่างของชุดนักเรียนไทยกับชุดนักเรียนลาวนะความแตกต่างก็คืออยู่กับการนุ่งถือของกระโปรงนั่นเองชุดนักเรียนไทยก็จะใส่เป็นกระโปรงส่วนว่าคนลาวก็จะใส่เป็นผ้าถุงนั่นเองความงามความน่าฮักก็จะเป็นไปตามวัฒนธรรมของแต่ละประเทศนั่นเลยเรื่องของภาษาก็จะคู่กับวัฒนธรรมการแต่งตัวและการแต่งกายก็ขึ้นอยู่กับความมักของบุคคลและคลิปนี้ก็บ่มีอย่างไรเด้อก็ออกมาใส่สำเนียงทุกคนเบิ่งเดี๋ยวคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสบายดี
ก่อนที่น้องตุ๊กจะได้ไปเรียนต่ออยู่ไทยเดี๋ยวมื้อนี้สิพาทุกคนไปเบิ่งโรงเรียนเก่าที่เคยเรียนมาก่อนเด้อมีชื่อว่าโรงเรียนมศลองซานเพราะว่าน้องเองอยู่เมืองลองซานเนาะเดี๋ยวมื้อนี้สิมารีวิวโรงเรียนให้ทุกคนเบิ่งโรงเรียนนี้เนาะเป็นโรงเรียนใหญ่ของเมืองลองซานเลยเนาะก็จะเป็นตึกเป็นตึกของแต่ละห้องเนาะปีหนึ่งได้แล้วเนาะที่บ่ได้เข้ามาโรงเรียนในนี้นะก็บอกเลยว่ามีหยังเปลี่ยนแปลงไปหลายอยู่ทุกคนเพราะว่าต้นไม้มันใหญ่ขึ้นแล้วก็สิพาทุกคนไปเบิ่งห้องเรียนเก่านำเนาะแบบห้องที่เคยเรียนมานะทุกคนเนาะก็เป็นห้องเรียนที่เคยเรียนเนาะเวลาเรามาเห็นแบบนี้เราก็คิดฮอดตอนสมัยเรียนขนาดเลย และบอกเลยว่าตอนสมัยเรียนนะเป็นคนที่ขี้ดื้อขี้ดื้อขี้ดื้อขนาดเลยทุกคนเนาะ
ยอมรับว่าตัวเองเป็นคนที่ขี้ดื้อสุดๆ ตั้งแต่เรียนมหนึ่งฮอดมเจ็ดก็คือแบบบ่เคยได้มากศูนย์จักเทื่ออาจจะถามว่าเรียนเก่งอยู่บ่ก็เรียนเก่งอยู่เนาะทุกคนเนาะเพราะว่าก็เคยได้ใบย่องย้อหลายเทื่ออยู่หม้องนี้ก็จะเป็นหม้องเคารพธงชาติเนาะทุกคนเนาะอ่าทุกๆมื้อวันจันทร์เนาะจะเห็นว่าเพิ่นเคารพธงชาติหม้องนี้มีหม้องตีมักบุญนำเด้อแล้วก็มีหม้องฮ้านขายเครื่องสี่ฮ้านจะเป็นฮ้านขายเครื่องที่แบบว่าเพิ่นขายในโรงเรียนเลย
ก่อนมหนึ่งเจ็ดน้องเป็นเห็นห้องนี้แหละ
มันเป็นโรงเรียนเก่าตัวนี้เก่าอีหลี
แต่ว่าและเลยมามักมามักห้องหนึ่งห้า
เออ เป็นหยัง
มีผู้บ่าวอยู่ห้องหนึ่งห้าล่อ
อืม
คนมงตอนนั้นน่ะมัก ตอนนั้นน่ะเว้าตรงๆตอนนั้นนะเอ้ยขอให้มันอย่ามาเบิ่งคลิปนี้เด้อคือตอนนั้นหันมักผู้บ่าวห้องมหนึ่งห้าตอนเรียนห้องอะนะแอบมักมักแท้มักว่าเขาเป็นคนมงข้าวข้าวบ่ออกซื้อดีกว่า
ซื้อหยัง รับมอดชีจึงออก
ละเออละอ่ะบันนี้ละอันนั้นเรามาบ้านอันเฮียนประมาณอันเทอมอันเทอมหนึ่งค่ะนะเซฟเฮียนหนึ่งแล้วแล้วกะหากะบ่ฮู้ว่ามันก็มักเอื้อย
ฮะ
เขียนจดหมายห้าเดียว
อีตลกอ่ะ
เอ้าสมัยได้เขียนจดหมายห้าเดียวไหนบ่ได้มีโทรศัพท์เขียนจดหมายเนาะคือ
แล้วให้หมู่เอามาส่ง
คือมันนะเขียนไปให้เอื้อยแล้วว่าจะซื้อย่างก็ดีแล้วก็ได้ที่ท่ามจะได้กับวันท่ามได้เขียนหนังสือส่งไปหาเดียวทำฝากงูไปให้เออบักอันนี้มาให้มึงเด้อกับเจ้าซื้อย่างเออกับย่าเข้ามาห้ามมันอยู่ห้องเลย
อืม อืม เออ
เออย่าเข้ามาห้ามอยู่ห้องปุ๊บไปบ่แล้วพอดีละเออแล้วเออก็เขียนซื้อใส่แล้วก็ยื่นให้มันเลย
โอ้
เออ แล้วก็เลยฮู้ว่าเออครับมันมากเฮากันเลยแต่ว่าบ่ได้เป็นแฟนเดียวใดฮู้แต่ว่ามากกันซื่อๆเป็นจังได๋ล่ะเลิศบ่
อืมเอาแมงวันมาจับก่อน
สมัยมหนึ่งมสองมสามบ่ได้มีโทรศัพท์ลิ้นเลยทุกคนเวลาสิแบบว่ามักไผก็ต้องเขียนจดหมายส่งหากันเอาหั้นนะไผทันยุคนั้นแน่เนาะเข้ามาแล้วก็ตลกตลกงึดหัวตัวเองอยู่ เป็นน้องกุ๊กกิ๊กที่เพิ่นกำลังเรียนอยู่ห้องมสี่สมัยเรียนบ่เคยมีประวัติได้มักสูตรบ่เคยมีประวัติโตนห้องเด้อเพราะว่าก็เป็นคนที่ว่าเออเด็กดีเด็กเรียนแน่แล้วมื้อนี้ก็รู้สึกดีใจขนาดเลยที่แบบว่าได้มีโอกาสมาเบิ่งโรงเรียนอีกครั้งเนาะตอนนี้ก็คือใหญ่แล้วก็ยังมักลิ้นคือเด็กน้อยอยู่
กิ๊กนะจักเรื่องเว้าเดี๋ยวตามความเป็นจริงทุกอย่างที่ได้เกิดขึ้นของ
เอาไปเถอะกันเลย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
การเรียนอยู่ลาวนี่นะทุกคนก็คือบ่มีปหกแต่ว่ามีมเจ็ดส่วนอยู่ไทยก็มีปหกแต่ว่าบ่มีมเจ็ดการเรียนก็เท่าเทียมกันเด้อบ๊ายบายสบายดี